Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเรา
เรียบร้อยครับ
ถูกโจมตี
เรียบร้อยครับค่อยกลืนกินไปเรื่อยๆฮะ
Double kill.
ตายฮะไม่รอดฮะรอดยาก บอกเลยว่ารอดยากฮะ โอ้มาสี่ตัวเลยเหรอเออมาห้าตัวทั้งทีมเลยเหรอ วันนี้ไปก่อนแล้วกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรอะไรคิดว่าจะสวนได้เหรอ อันติมาพอดีฮะ triple kill เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมช่อง MarkNP นะครับผมวันนี้ Richman Shop X MarkNP นะครับผมมาแจกโค้ดส่วนลดสุดพิเศษในการเติมเกมให้ทุกคนนะฮะก่อนอื่นเลยเข้าไปลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมเลื่อนลงมาจะเจอกับโค้ดส่วนลดตัวนี้นะผมเราก็คัดลอกมาได้เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่เว็บ Richman Shop นะฮะพอเข้ามาที่เว็บ Richman Shop เสร็จนะผมให้เราล็อกอินนะครับผมแล้วก็กรอก Open ไอ ดี ของเราลงไปได้เลยนะครับหลังจากที่เรากรอก Open ไอ ดี ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาเลือกวิธีการชำระเงินตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับผมในคลิปนี้ผมเลือกเป็นโอนเงินผ่านธนาคารนะฮะ และก็เราก็มาเลือกแพ็คตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะจัดจุกๆไปเลยนะผม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย คูปองนะผมแล้วก็เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อได้เลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะเอาโค้ดส่วนลดที่เราได้มาเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับใส่โค้ดเข้าไปนะผมกดยืนยันนะฮะ เราก็จะได้ส่วนลดมา สองร้อยเก้าสิบสอง บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครมี Richman Coin ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไขและก็ดำเนินการต่อได้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะได้ส่วนลดเติมเกมแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมอย่าลืมนะผมเติมถูกเติมไวได้เงินคืนนะผมต้อง Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาจ้าอันนี้อัดคลิปวันที่สิบสองนะผมมาจ้าเพิ่งโดนปรับสมดุลมานะดูว่าจะเก่งโหดขึ้น
I will reclaim
หรือเปล่า
what is rightfully mine.
ก็ยังฟาร์มเร็วเหมือนเดิมนะ
โจมตี
Will be sweet and complete.
ฟาร์มเร็วเร็ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัฟแดงกูหายไปไหนเนี่ย
An
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยฮะ โบโบโบโดนละโบ อะไรอะไร
Defeated an enemy.
ลำสวนก็สู้ยากหน่อยนะน้อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ตาย
An enemy has been defeated.
ตายได้นะครับแมวเป้า แมวเป้า แมวเป้าแมวเป้า
Enemy.
โดนเบ้าหน้าเข้าให้
Dragon and Slayer have appeared.
ไม่มีคนโซนไอ้มังกรวะ เราลองตีก่อนได้ปะ ขอเอาบัฟฟ้าก่อนขอเพียมพายก่อนเดี๋ยวไปเอามังกรต่อนะฮะ
Uh uh uh.
An ally has been defeated.
โอเค
Oh my.
คีร่าอยู่แถวนี้นะ
Uh uh uh.
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออไล่กูสามตัวยังเอาไม่ลงอ่ะ
An ally has been defeated.
ตาย
An enemy has been defeated. Ultimate.
ตาย
Ultimate. Double kill.
อย่ามาห้าวมาจ้าคือมาจ้า โหดโหดยังไงก็โหดเหมือนเดิมเคยโหดยังไงก็โหดเหมือนเดิมอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Oh my. Crimson Wave.
โอ้ตายนะตายนะคีร่าคีร่าตายนะคีร่าตายนะ
Been defeated.
เฮ้ยมันฟิกไปนู่นแล้วฟิกไปนู่นแล้ว
Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเรา
เรียบร้อยครับ
ถูกโจมตี
เรียบร้อยครับค่อยกลืนกินไปเรื่อยๆฮะ
Double kill.
<laughs> โหดจังวะ <laughs> มาจ้าตัวนี้เกินไปมุ้ย นี่ติดเคิร์ดนะนี่ติดเคิร์ดนะยังตีดาร์กแรงขนาดนี้นะฮะ เรียบร้อย
ถูกโจมตี
โดนอะไรสตันว่านานไม่ได้ขยับเลยเหรอ
Uh uh uh.
Your tower has been destroyed.
Oh my.
ระวังพุ่มไม้ด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป สัญญาณเน็ตปกติ
An enemy has been defeated.
Oh my.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมลำผมเลือกคุณรถเองอะทำไมลำผมเลือกคุณรถเองอะเฮ้ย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 
Has been defeated.
นี่ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะนะหาว่าหัวเกินนะนี่ฟอร์เรนนะมาจ้ามาจ้าสฟอร์เรนเสียชื่อ fighter เลยนะมาจ้านะตายฮะไม่รอดฮะรอดยากบอกเลยว่ารอดยากฮะ
Legendary.
โอ้มาสี่ตัวเลยเหรอมาห้าตัวทั้งทีมเลยเหรอวันนี้ไปก่อนแล้วกันโอเค
Shut down.
มันห้าตัวเลยอะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy double kill.
Gamuna! Scarlet Sickle!
Your tower has been destroyed.
ไปไหนครับไปไหนครับ
You have defeated an enemy.
บึ้มเข้าให้พี่ขอได้ปะโอ้โหผมครับขอบคุณครับ
Has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรอะไรคิดว่าจะสวนได้หรอ
Have defeated an enemy.
อันติมาพอดีฮะ triple kill เฮ้ยไม่ใช่ว่ะได้ว่ะได้ได้ double kill อันติ cooldown เร็วว่ะดูดิผมโคตรโหดอะผมโคตรอันตรายอะมาจ้าถ้าจะเกิดต้นเกมอะไรอะอะไรอะอะไรอะเราเดินมาเจอใครอะหลับเลยอะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โคตรโหดโคตรอันตรายตายแล้วเหรอดาร์กตายเลยยังวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Oh my.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรน้อง อะไร อะไร ลืมไปว่าป่าพี่เบียมาตาจะมาลำใส่อย่างนี้มันมันเกินไป มันง่ายเกินไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เราออกไอเทมครีด้วยนะครับผมสลิกสตริง
Executed. An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลำมาเถอะ ลำมาเถอะ ลำมาเถอะ
Dominating.
Yes!
มาดิ มาดิ อันติมาแล้วเนี่ย
All will be consumed.
พร้อมเลยเนี่ย อยากโดนไฮยาเตะลำวะ ตาย
Legendary! Shut down.
อือหือ โดนอันติลูเมีย ถ้าไฮยาเตะไม่ฟิกอะไฮยาเตะก็หลับอะบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
Nantachurin.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
Crimson Wave.
สวัสดีครับ อุ้ย
I choose the path of ash and flame. Me.
You have defeated an enemy.
โอ้ โดนสตัน โอ้ แม่งฟีกว่า
ขอโทษด้วย
Uh uh uh.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
Oh my.
ตีดาก่อนเว้ย
An ally has been defeated.
Scarlet Sickle.
You have defeated an enemy.
ตามมาดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ทำไมมันโดนวะ
รวมตัว
แม่ง
An enemy has been defeated.
I will reclaim what is rightfully
รวมตัว
เลดมาตึงๆเล่นยากยากฮะมาจ้าฮะ
mine.
เก่งแค่ต้นเกมเลดมาแม่งโดน
Oh my.
ก็ตามมาเด้ก็ตามมาเด้ โอ้โดนอะไรบ้างวะทำไมกูไม่ได้ขยับเลยวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตี
Destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยเล่นยังไงอ่ะ
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมของเราแตก super creep จะถูก ปล่อยมายังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
Choose the path of ash and flame.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
จากเกมมาดีๆฮะไม่ตึงเฉยเลยว่ะ
An ally has been defeated. Ultimate.
My vengeance
เคลียร์ creep เลนมังกรที
and complete.
รวมตัว
An enemy has been defeated.
โอ้
Bloodbath.
โอเค แม่งมา มายกได้พอดิบ พอดีเลย
Your team has destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated.
ไปจบไปจบ ไปจบ โอ้โห
An enemy has been defeated.
แบกมาทั้งเกมอ่ะ แม่งเลดมากูเล่นไม่ได้
Be no mercy.
An enemy has been defeated.
ตาย ตาย ตาย
Team has destroyed a tower.
ตายเถอะ เออ กว่าจะชนะได้ฮะ
You have defeated an enemy.
ไป
Your team has destroyed a tower.
ตึงครับผมเกมนี้โคตรตึงโคตรอันตรายนะฮะ โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวของมาจ้านะผมเกมนี้ คือมาจ้าตัวมันจะเก่งช่วงต้นถึงกลางเกมอ่ะเพราะเลดมาไม่สู้ใครแทบจะไม่ไหวเลย ความเก่งคือหายไปหมดเลยนะมันจะเก่งแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นกอบโกยให้มากๆนะผมในช่วงต้นเกมเราจะเก่งโคตรๆนะ เอ็ม วี พี อยู่นะผมเกมนี้นะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม